สำหรับวันนี้ก็จะนำรวม เอาสัญญาสิบ มาพูดบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทฟัง จะได้รู้ว่าเวลานี้จิตใจของบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทอยู่ในขั้นไหน สัญญาสิบนี้เป็นเครื่องบอกว่าถ้าตัดได้เท่านี้เป็นพระโสดาบัน ตัดได้เท่านี้เป็นพระสกิทาคามี ตัดได้เท่านี้เป็นพระอนาคามี ตัดได้อย่างนี้เป็นพระอรหันต์ ทุกคนจะได้มีอารมณ์ไม่เฝือจะไม่มีการหลงผิด แต่ว่าก่อนจะฟังสัญญาณ อันดับแรกก็ขอให้ฝึกการทรงสติสัมปชัญญะก่อน คำว่าสติแปลว่าการนึก สัมปชัญญะแปลว่าการรู้ตัว ก็ได้แก่การฝึกลมหายใจเข้าออก อันนี้เป็นเรื่องใหญ่ขอทุกคนอย่าลืม ต้องถือว่าเป็นเรื่องสำคัญ ฝึกการกำหนดรู้ลมหายใจเข้าหายใจออก ให้ใจเข้ารู้อยู่หายใจเข้า หายใจออกรู้อยู่หายใจออก หายใจเข้ายาวหรือสั้นหายใจออกยาวหรือสั้นก็รู้อยู่ อย่างนี้เรียกว่าทรงสมาธิอนาในอานาปานุสติ แล้วก็ต่อไปใช้คำภาวนาตามที่ชอบใจ นี่เป็นการฝึกเบื้องต้น ต่อไปก็ขอทุกคนใช้ปัญญา ความจริงนี่ปัญญาต้องใช้ตั้งแต่เบื้องต้น คนที่เจริญกรรมฐานทั้งหมด หรือคนที่รู้จักให้ทานคนที่จักรักษาศีลคนที่จักเจริญภาวนา ทุกคนนี่เป็นคนมีปัญญาแล้ว ไม่ใช่ไม่มีปัญญา แต่ว่าการใช้ปัญญาจะแทนถึงระดับไหนนี่เรื่องหนึ่งต่างหาก นี่ต่อนนี้ไปก็มาว่ากันถึงสังโยชน์สิบ คำว่าสังโยชน์ แปลว่ากิเลสเป็นเครื่องร้อยรัด สัญญาสิบประการนี้ร้อยรัดให้พวกเราต้องเวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะ ถ้าหากว่าเราไม่ต้องการเวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะก็ต้องพยายามตัดสัญญาสับให้พ้นสัญญาสิบให้พ้นไป สัญญาที่พึงตัดก่อนเบื้องต้นก็มีสามข้อ หนึ่งสักกายทิฏฐิ สองวิจิกิจฉา สามศิลปตะปรามาส สำหรับสกายทิฏฐิในขั้นต้นสกายทิฏฐินี่ต้องจัดเป็นสามชั้น ชั้นคำว่าโสดากับสกิทาคาชั้นหนึ่ง ชั้นของพระอนาคาในชั้นหนึ่ง ชั้นของพระอรหันต์นี่ชั้นหนึ่งอย่าใช้ผิด ถ้าใช้ผิดจะมีความลำบากผลจะไม่เกิดความอึดอัดใจจะปรากฏ อันดับแรกที่สุดแล้วก็จับระดับของพระโสดากับสกิทาคามีก่อน เพราะว่าพระโสดากับสกิทาคามีนั้นตัดสัญญาได้เท่ากัน เหมือนกันคือสกายทิฏฐิวิจิกิจฉาสีลัพพตปรามาส แต่ได้ว่าอารมณ์ของพระอนาสกิทาคามีละเอียดกว่ามีความนิ่มนวลกว่า มีความบรรเทาในความรักบรรเทาในความโลภบรรเทาในความโกรธบรรเทาในความหลง ทุกอย่างยังมีอยู่แต่มีอารมณ์เบาบาง นี่ต่อมาก็มาย้อนถึงสกายทิฏฐิเบื้องต้น สำหรับพระโสดาบันก็ดี พระสกิทาคามีก็ดี พระพุทธเจ้าทรงกล่าวว่ามีสมาธิเล็กน้อยมีปัญญาเล็กน้อยแต่มีศีลบริสุทธิ์ เพราะทุกอย่างยังอยู่ในสภาพของชาวบ้านอย่างยามเดิมหมด อย่างคนไม่เคยมีสามีปัญญาก็มีสามีปัญญาได้คนมีสามีปัญญาแล้วก็ไม่ต้องเลิกกัน แต่ว่าทุกอย่างอยู่ในศอกขอบเขตของศีลห้า แต่สำหรับพระโสดาบันสกิทาคามีก็มีความรู้สึกว่าชีวิตนี้ต้องตาย คือว่าไม่ลืมความตาย แต่ก็ไม่ประมาทในชีวิตเมื่อมีคิดว่าชีวิตต้องตายก็หาความดีเข้าสนองตัวเป็นการช่วยตัวเอง ได้แก่ยึด ยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์เป็นที่พึ่ง ที่เรากล่าวว่าพุทธังสรณังคัจฉามิข้าพเจ้าขอถึงพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่ง ธัมมังสรณังคัจฉามิขอถึงพระธรรมเป็นที่พึ่ง สังฆังสรณังคัจฉามิขอถึงพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง คำว่าเป็นที่พึ่งก็หมายถึงว่ายอมรับนับถือด้วยความจริงใจ อันนี้ก็ไม่ยาก ต่อไปก็ศีลปตปรามาส ศีลปตปรามาสแปลว่าไม่ลูบคลำในศีลนั่นก็หมายความรักษาศีลมั่นคง ศีลแรกก็ว่าโสดาบันก็คือศีลห้า และศีลต่อไปเบื้องหน้าพระโสดาเป็นความเป็นโสดาบันละเอียดขึ้นก็รักษากำหนดสิบ ศีลห้ามีอะไรบ้างหนึ่งไม่ฆ่าสัตว์ สองไม่ลักทรัพย์ สามไม่ประพฤติผิดในกาม สี่ไม่สูสาวาทห้าไม่ดื่มสุราเมรัย ถ้าปฏิบัติได้อย่างนี้ท่านว่าเรียกว่าพระโสดาบันหนึ่งไม่นึกไม่ลืมความตาย สองยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ แล้วก็สามมีศีลห้าบริสุทธิ์ อย่างนี้ท่านเรียกพระโสดาบันขั้นสัตตคตง คำว่าสัตตคตุงก็หมายความว่ายังมีระมีบารมีอ่อน แต่ว่าคนเป็นพระโสดาบันขั้นนี้บาปไม่สามารถให้ผล ว่าบาปทุกอย่างที่ทำแล้วในชาตินี้ก็ดีชาติก่อนก็ดี ไม่มีโอกาสจะดึงเราลงอบายภูมิได้ เราจะไม่เกิดเป็นสัตว์นรกไม่เกิดเป็นเปรตไม่เกิดเป็นอสุรกายไม่เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน ถ้ายังมีการเกิดก็เกิดแค่มนุษย์กับเทวดาหรือพรหม เนี่ยที่อย่างนี้เรียกว่าถ้าเกิดเป็นมนุษย์ก็เป็นมนุษย์เจ็ดชาติเทวดาหรือพรหมเจ็ดชาติก็ปณิพพานตามหลักสูตร แต่ว่าถ้าหากว่าจิตละเอียดยิ่งขึ้น เห็นว่าศีลห้าจะมีอาการหยาบ ถ้ารักษากรรมบถสิบจะดีกว่านี้จิตละเอียดมากขึ้นจิตดีขึ้น ก็พยายามขยับจิตขึ้นมารักษากรรมบถสิบเลื่อนกันมาเองนะพอใจเอง กรรมบถสิบมีอะไรบ้างคือหนึ่งไม่ฆ่าสัตว์สองไม่ลักทรัพย์สามไม่พฤติผิดในกามเหมือนศีลห้า ทางกาย ทางวาจาศีลห้ามีหนึ่งทกรรมบถสิบมีสี่ คือหนึ่งไม่พูดปดสองไม่พูดส่อเสียดที่ยุยงส่งเสริมก็แตกร้าวกัน และสามไม่พูดคำหยาบสี่ไม่ใช่วาจาเพ้อเจ้อเหลวไหล ในกรรมบถสิบมีทางใจอีก ทางใจมีอีกสามคือหนึ่งไม่อยากได้ทรัพย์สมบัติของใครโดยไม่ชอบธรรม นั่นก็หมายความไม่อยากลักไม่อยากขโมยไม่อยากปล้นไม่อยากยื้อแย่งไม่อยากคดโกงใครทั้งสิ้น ทรัพย์ของเขาก็เป็นทรัพย์ของเขาทรัพย์ของเราก็เป็นทรัพย์ของเรามีความรู้สึกอย่างนี้ที่เรียกว่าสันโดษ และประการที่สองความโกรธยังมีอยู่ แต่ความโกรธไม่รุนแรงนักโกรธแต่ไม่คิดพิฆาตเข่นฆ่าใครไม่จองล้างจองผลาญใคร ในข้อที่สามสัมมาทิฏฐิมีความเห็นชอบตามคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ด้วยยอมรับนับถือพระธรรมวินัยพระเจ้าเท่าที่เราจะพึงปฏิบัติได้ อย่างนี้ถ้าจิตเข้าถึงอย่างนี้ก็เรียกว่าพระโสดาบันขั้นละเอียด หรือเป็นสกิทาคามี ขอย้ำอีกครั้งหนึ่ง ว่าจิตคำว่าโสดาบันก็คือหนึ่งมีความรู้สึกว่าชีวิตนี้ต้องตายสังโยชน์ข้อที่หนึ่ง สังโยชน์ข้อที่สองไม่สงสัยที่คุณของพระรัตนตรัยคือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ยอมรับนับถือด้วยความจริงใจ สังโยชน์ข้อที่สามศีลปตปรามาสไม่รูปความศีลรักษาศีลเคร่งครัด ถ้าปฏิบัติได้อย่างนี้เป็นปกติท่านเรียกว่าพระโสดาบัน ถ้ามีจิตละเอียดยิ่งขึ้นสามารถทรงกำหนดสิบได้ละเอียดโดยไม่ต้องระมัดระวังท่านเรียกว่าพระสกิทาคามี ถ้าอารมณ์เข้าถึงสกิทาคามีจะมีความรู้สึกว่าจิตมีความเหนื่อยลงไปมาก ความโลภอยากได้ในลาภ ก็ยังอยากร่ำรวยอยู่แต่ว่ามีความเฉื่อยชาลงไม่ดิ้นรนมากนัก ความโกรธยังมีอยู่แต่ความโกรธไม่รุนแรง มีความไม่พอใจเกิดขึ้นชั่วครู่ก็หายไป ความหลงไหลใฝ่ฝันในร่างกายมีเหมือนกันแต่ไม่ไม่หนักแน่นนัก นี่เป็นอารมณ์ของสกิทาคามี ต่อไปก็เป็นอารมณ์ของพระอนาคามี พระอนาคามีก็ต้องกลับมาหาสัญญาข้อที่หนึ่งมาอีก สำหรับข้อสัญญาข้อที่หนึ่งพระโสดาบันสกิทาคามี มีความรู้สึกว่าชีวิตที่ต้องตายที่เรียกว่ามรณานุสติกรรมฐาน สำหรับอารมณ์เข้าถึงพระอนาคามีปฏิบัติเพื่อพระอนาคามี ต้องมีความรู้สึกว่าร่างกายของคนก็ดีของสัตว์ก็ดีเต็มด้วยความสกปรกโสโครก ที่เรียกว่าอสุภกรรมฐานกับกายคตานุสติ กายคตานุสตินึกถึงร่างกายร่างกายเราร่างกายคนอื่น อสุภกรรมฐานมีความรู้สึกตามความเป็นจริงว่าร่างกายทุกส่วนของเราเต็มไปด้วยความสกปรกโสโครก เราจะเห็นว่าภายในมีอุจจาระมีปัสสาวะ มีน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองเป็นต้น ร่างกายของคนถ้าไม่อาบน้ำไม่ขัดสีชวีวันมันก็เต็มด้วยความสกปรก มีเหงื่อมีไคล โดยเฉพาะอย่างยิ่งในปากของเราก็เต็มไปด้วยความสกปรกสิ่งที่เรามองเห็นง่ายๆก็คือน้ำลาย น้ำลายที่อยู่ในปากเราสามารถจะกลืนกลับเข้าไม่ได้เข้าไปได้ แต่ว่าพอน้ำลายไหลมาข้างนอกเราก็แสดงการรังเกียจว่าน้ำลายสกปรก จะรวมความว่าในร่างกายของคนก็ดีร่างกายของสัตว์ก็ดีเต็มด้วยความสกปรกโสโครก เมื่อปฏิบัติถึงที่สุดก็เกิดนิพพิทาญาณ คำว่านิพพิทาญาณคือความเบื่อหน่ายในร่างกายเกิดขึ้น เรียกว่ามีความรังเกียจร่างกายเกิดขึ้นอารมณ์กามารมณ์ทั้งหมดหยุด กามารมณ์ไม่เกิดในอารมณ์ของบุคคลคนนั้น อันนี้เป็นยังเรียกว่าอนาคามีมรรคยังไม่ใช่อนาคามีผล ในเมื่อดับกามารมณ์ได้แล้วกามฉันทะได้ก็ต้องดับปฏิฆะ ดับปฏิฆะคือดับความโกรธดับความไม่พอใจความโกรธความไม่พอใจนี่แต่ความจริงกว่าจะเข้าถึงพระจะเข้าปฏิบัติพระอนาคามีนี่จิตมันเยือกเย็นมากแล้วนะ ก็ต้องจับ ก็ต้องจับพรหมวิหารสี่เป็นพื้นฐาน คือว่าอารมณ์ต้องตั้งอยู่ในพรหมวิหารสี่เป็นปกติ คำว่าปกตินี่หมายถึงเต็มวัน แต่เวลาฝึกใหม่ๆมันก็ไม่ค่อยจะเต็มมันบกพร่องบ้างมีบ้างก็เป็นของธรรมดาในการฝึก เว้นไว้แต่การทรงตัว ถ้าทรงตัวเป็นพระอนาคามีได้แล้วมันก็ทรงตัวเอง เวลาฝึกก็เป็นของธรรมดาถ้าวันไหนเวลาไหนชนะแล้วก็ควรจะดีใจ เวลาไหนแพ้ก็ปล่อยมันไปหาโอกาสชนะใหม่ต่อไปอย่าอย่าเคร่งเครียดมันอย่าเร่งรัด ค่อยๆทำค่อยๆคิด พรหมวิหารสี่ก็คือหนึ่งเมตตาความรัก ข้อนี้ต้องใช้เหตุใช้ผล ว่าคนและสัตว์ในโลกเราควรจะรักทุกคนหรือ ถ้าคนที่เป็นศัตรูเราควรจะรักไหม ตอนนี้ถ้าคนที่ฝึกใหม่ๆต้องระวัง ท่านบอกการแผ่เมตตาความรักอันดับแรก จงเว้นศัตรูเสีย บุคคลที่เป็นศัตรูกับเราอย่าแผ่ความรักเข้าไปถึง ถ้าแผ่ความรักเข้าไปถึงอจิตความมัวหมองของจิตจะเกิด แต่เมื่อมีจิตเยือกเย็นแล้วจึงมีความรู้สึกว่าศัตรูก็ดีมิตรก็ดี ทุกคนเราก็ดีเขาก็ดีรักสุขเกลียดทุกข์เหมือนกันหมด เรารักสุขชั้นใดเกลียดทุกข์ชั้นใดเขารักสุขเกลียดทุกข์ฉะนั้น ฉะนั้นสิ่งที่เราจะสนองให้เขาก็คือความสุข ก็ถือว่าเราเป็นมิตรที่ดีของคนและสัตว์ทั้งโลกค่อยๆคิด อย่างนี้ควรจะเอาชนะกำลังใจแบบนี้สักวันละสิบนาทียี่สิบนาทีหรือเวลาละสิบนาทียี่สิบนาทีก็พอ เอาให้ชนะจริงๆต่อไปมันก็ป้วนเปี้ยนไปตามเรื่องของมันถึงเวลานั้นปั๊บเราก็ถือความชนะสักสิบนาทียี่สิบนาทีคิดว่า สัตว์ก็ดีมนุษย์ก็ดีในโลกดีเราจะเป็นมิตรที่ดีทั้งหมดของเขา เราไม่ต้องการให้เขามีความลำบากกายลำบากใจเพราะเรา และข้อที่สอง ข้อสองกรุณาความสงสาร เราจะมีความสงสารบุคคลและสัตว์ทั้งโลกนี้เหมือนสงสารตัวเราเอง สิ่งใดที่เป็นปัจจัยของความทุกข์เราจะไม่ให้กับเขา อะไรที่เป็นปัจจัยของความสุขเราจะให้กับเขา อย่างการกระทำก็ดีการพูดก็ดีการคิดก็ตาม สิ่งใดที่เป็นปัจจัยเกิดความทุกข์เราจะไม่ให้สนองตอบกับคนและสัตว์ทั้งโลก เพราะเรามีความสงสาร อีกประการหนึ่งถ้าใครในโลกนี้คนก็ดีสัตว์ก็ดีถ้าเขามีทุกข์ ถ้าไม่เกินวิสัยที่เราจะช่วยได้เราพร้อมใจช่วยอันนี้อยู่ในอารมณ์นะ ไอ้การจะช่วยจริงหรือไม่จริงก็สุดแล้วแต่ทรัพย์สินแต่กำลังทรัพย์สินไม่มีกำลังไม่มีก็ช่วยไม่ได้ แต่ว่าจิตใจพร้อมว่าจะช่วยอย่างนี้เชื่อมีมุทิตามุทิตา มันก็ตัดความโกรธ มาเอาเรื่องมีกรุณาต่อไปก็เป็นมุทิตาคือมีจิตอ่อนโยน มุทิตามีจุดอ่อนโยนก็หมายความว่าไม่อิจฉาริษยาใครใครได้ดีพลอยยินดีด้วย นี่หมายความพลอยยินดีกับความดีของบุคคลอื่น เขาได้ดีแล้วก็มีชุ่มชื่นพลอยยินดีกับเขาอย่างนี้จะสบายใจ ทำใจอย่างนี้เป็นปกติตัดอารมณ์อิจฉาริษยาทิ้งไป และประการที่สี่รวมรวมพรหมวิหารสี่ อุเบกขาวางเฉย ถ้าบังเอิญคนก็ดีสัตว์ก็ดีมีความทุกข์ยากมีความลำบาก ได้รับเคราะห์กรรมเป็นกรณีพิเศษถ้าไม่เกินวิสัยที่เราจะช่วยเราก็ช่วย ถ้าเกินวิสัยที่เราจะพึงช่วยได้เราช่วยไม่ได้แต่เราไม่ซ้ำเติม วางเฉยเข้าไว้ ที่สำหรับเบื้องต้นนะ ถ้าต่อมาขั้นถึงโทสะนี่เราตัดฝึกฝึกการตัดโทสะกัน อุเบกขาก็ต้องหันเข้ามาเฉยในด้านการตัดโทสะอีก ถ้าเจอบุคคลใดทำก็ตามพูดก็ตาม เป็นที่ไม่พอใจของเราเราก็พยายามเฉย เฉยไม่ได้มากก็เฉยได้น้อย อดทนได้สองสามนาทีก็ยังดีถมไปเป็นการฝึกกำลังใจ ค่อยๆเฉยอย่างนี้มันนานๆเข้าอารมณ์จิตก็ชิน ในที่สุดจิตก็สามารถทรงพรหมวิหารสี่ได้ ว่าลืมตาขึ้นมาตอนเช้าจิตก็นึกถึงว่าวันนี้ทั้งวัน เราจะเป็นมิตรที่ดีของคนและสัตว์ทั้งหมดในโลก วันนี้ทั้งวันเราจะสงเคราะห์คนและสัตว์ในโลกให้มีความสุข วันนี้ทั้งวันเราจะไม่อิจฉาริษยาใครจะพอยินดีกับบุคคลอื่นที่ได้ดี วันนี้ทั้งวันถ้าบุคคลผู้ใดกล่าววาจาก็ตามมีอาการทางกายก็ตาม เป็นที่ไม่พอใจของเราเราจะวางเฉยไม่โกรธ จะไม่โต้ตอบ ฝึกใจอย่างนี้บ่อยๆวันหนึ่งได้นิดวันได้หน่อยไม่ช้าก็เกิดอารมณ์ชิน เมื่ออารมณ์ชินเกิดขึ้นที่เรียกว่าเรียกว่าได้ฌานในในพรหมวิหารสี่ จิตมีความรักเป็นปกติจิตมีความสงสารเป็นปกติจิตอ่อนโยนเป็นปกติจิตวางเฉยเป็นปกติ ในที่สุดก็ตัดโทสะความโกรธได้ ในเมื่อตัดโทสะความโกรธได้เป็นยังไงต้องสัมผัสจริง บางครั้งบางคราวเราไปสัมผัสกับคนที่พูดไม่ชอบใจทำไม่ชอบใจ ก็สังเกตว่าอาการอย่างนี้สมัยก่อนเราเคยโกรธ และก็โกรธมากแต่เวลานี้เราไม่โกรธรู้สึกเฉยๆนอกจากไม่โกรธและบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทมีคุณธรรมอย่างหนึ่งที่ซ้อนเข้ามา นั่นคือกรุณา ในเมื่อเราไม่โกรธก็เกิดความสงสาร เพราะการพูดไม่ดีทำไม่ดีเนี่ยมันเป็นปัจจัยตกอบายภูมิ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนปฏิปฏิบัติเพื่ออนาคามีมรรค กำลังบุญของบุคคลคนนั้นสูงมาก เพราะเริ่มเข้าขั้นพระอริยเจ้าขั้นสูง ใครทำบุญด้วยก็มีอานิสงส์มาก ใครด่าท่านก็บาปมากเหมือนกัน เราก็ต้องนึกสงสารบุคคลนั้นจิตมันเกิดขึ้นเอง ว่าบุคคลคนนี้ไม่น่าจะทำตัวลงอบายภูมิเลยลงแน่ ถ้าสัมผัสพระอริยเจ้าคนนั้นก็ลงแล้วลงอย่างหนัก เมื่ออารมณ์สงสารมันเกิดขึ้นความโกรธก็เลยไม่เกิด รวมความว่าพระอนาคามี ต้องตัดสัญญาขึ้นไปสองเป็นเป็นห้าคือหนึ่งตัดกามฉันทะ ความพอใจในระหว่างเพศจิตจะหยุดความรู้สึก แล้วก็สองปริฆะคืออารมณ์ที่ไม่พอใจที่เรียกความโกรธมากความโกรธน้อยก็ตามจะไม่เกิดขึ้น ถ้าปฏิบัติได้อย่างนี้ชื่อว่าเป็นพระอนาคามี สำหรับวันนี้ก็มาเล่าหลักวิชาสู่กันฟัง ต่อไปถ้าถึงอนาคามีตอนเข้าพระอรหันต์ ตอนเข้าถึงเขตพระอรหันต์นี่ใช้อารมณ์ไม่หนัก เดี๋ยวบรรดาญาโยมพุทธบริษัทจะหาว่าเบ่งหรือว่าทำได้ไม่จริงงั้นนะ ดูตามหลักสูตรถ้าใช้อารมณ์หนักใช้อารมณ์หยาบอยู่ขั้นพระโสดาสกิทาคาอนาคา พอเข้าเขตจะเป็นพระอรหันต์นี่ใช้อารมณ์เบาใช้ปัญญามากกว่าสมาธิอย่างอื่น เพราะว่ากิเลสทั้งหมดกิเลสหนักๆมันหมดไปตั้งแต่อนาคามีลงไปแล้ว ถึงพระโสดาบันสกิทาคามีก็ตัดกิเลสหยาบไปชุดหนึ่ง พอถึงพระอนาคามีก็ติดตัดกิเลสหยาบที่มีความสำคัญมากคือกามฉันทะกับปฏิฆะอีกได้ ต่อนี้ไปก็เหลือกิเลสเล็กน้อยจึงใช้อารมณ์ไม่หนัก เมื่อตอนถึงเข้าเขตอรหัตมรรค อรหัตมรรคก็ต้องตัดอีกห้า คือหนึ่งรูปราคะ ตัดความหลงไหลใฝ่ฝันในรูปฌาน สองอรูปราคะ ตัดความหลงไหลใฝ่ฝันในอรูปฌาน และสามมานะตัดการถือตัวถือตนไม่ถือเราถือเขา ก็สี่อุทธัจจะตัดอารมณ์ฟุ้งซ่านที่ไม่คิดถึงนิพพานทิ้งไป อารมณ์ใจคิดอย่างเดียวคือต้องการนิพพาน ห้าอวิชชาตัดความโง่ คำว่าตัดความโง่ในในพระไตรปิฎกในขันธวรรคท่านแจ้งบอกว่าอวิชชาแบ่งแยกเป็นธรรมะสองอย่าง คือฉันทะกับปฏิฆะ ตัดฉันทะคือความพอใจในเกิดในมนุษย์โลกเทวโลกและพรหมโลก ตัด ตัดราคะการมีความรู้สึกว่ามนุษย์โลกดีเทวโลกดีพรหมโลกดีไม่มีอีกแล้ว เราต้องการจุดเดียวคือนิพพาน ถ้าเข้าใจถึงอย่างนี้ก็เป็นพระอรหันต์เราโดยย่อนะเวลาที่แปดนาทีนาที ประเด็นนี้ขอขอสรุปเพื่อบรรดาเป็นประโยชน์กับบรรดาท่านพุทธบริษัทให้มากยิ่งขึ้น ตอนการตัดกิเลสวิธีปฏิบัติจริงๆเขาไม่ปฏิบัติกันตามนี้อันนี้มันเป็นหลักสูตร คำว่าหลักสูตรเขาจะเข้าปฏิบัติตอนไหนก็ได้เขาเข้าเข้าถึงตอนไหนจะได้รู้ ถ้าเวลาการปฏิบัติเพื่อมรรคผลจริงท่านในวิสุทธิมรรคท่านบอกว่าให้ปฏิบัติตามนี้ อันดับแรกให้จับอารมณ์พระโสดาบันให้ได้ อารมณ์พระโสดาบันก็คือหนึ่ง ความรู้สึกว่าชีวิตนี้ต้องตายที่เรียกว่าสกายทิฏฐิ สอง ยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ สองข้อนี้ที่นั่งนั่งจะได้กันมากแล้ว และข้อที่สามทรงศีลห้าบริสุทธิ์นี่ระมัดระวังในศีล เมื่อจิตสามารถทรงการตัดสัญญาสามสำนักการได้ที่ว่าทรงอารมณ์เป็นพระโสดาบันตอนนี้ก็มีความสุข มีความสุขเพราะอะไรเพราะอบายภูมิไม่มีสำหรับเราต่อไป มีทางเดียวที่จะเกิดก็เกิดเป็นเทวดาหรือพรหมหรือเป็นหรือเป็นพระอริยะต่อไปเลย หลังจากได้อารมณ์พระโสดาบันแล้วท่านแนะนำท่านบอกว่าจากนั้นให้จับอารมณ์อรหันต์เลย อันนี้วิธีปฏิบัติจริงๆก็ทำอย่างนี้นะเขาเอากันง่ายๆเร็วๆแล้วก็ได้ผล เมื่อมีความมั่นคงในศีลพระโสดาบันก็คือศีล พระโสดาบันจริงๆระวังศีลอย่างเดียว การนึกถึงความตายทุกคนมีแล้ว การยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ทุกคนมีแล้วสังโยชน์สองไม่ต้องตัดหนึ่งกับสองไม่ต้องตัดมีตัดได้แล้ว นี่พยายามตัดข้อที่สามที่พยายามจะละเมิดศีลตั้งใจไม่ละเมิดระวังให้มากจะลืมว่าศีลจะขาดเพราะเจตนาการตั้งใจ เมื่อสามารถทรงอารมณ์ได้แล้วท่านบอกให้จับอารมณ์ของพระอรหันต์เลย วิธีจับอารมณ์อรหันต์ก็ไม่ใช่ไปไล่สังโยชน์ห้าข้อไล่สังโยชน์ตัวสุดท้ายคือตัดอวิชชา ตอนนี้ใช้ปัญญาเข้าพิจารณาความเป็นจริง ว่าการเกิดเป็นมนุษย์ก็ดีเป็นเทวดาก็ดีเป็นพรหมก็ดีมีความสุขหรือมีความทุกข์ ถ้าใช้ปัญญาจริงๆว่าการเกิดเป็นมนุษย์มีแต่ความทุกข์อย่างเดียวไม่มีความสุข ไอ้ที่ว่าสุขก็มันไม่ได้สุขจริง ความอิ่มไม่ได้อิ่มตลอดวันมันมีความหิว กินอิ่มแล้วมีความสุขเผลอมาเดี๋ยวเดียวมันก็หิวใหม่มันก็ทุกข์ใหม่อันนี้ไม่ได้สุขจริงมันเป็นทุกข์ ความแก่เป็นทุกข์ความป่วยไข้ไม่สบายเป็นทุกข์ความพลัดพรากจากของรักของชอบใจเป็นทุกข์ความตายเป็นทุกข์ ถ้าเป็นมนุษย์อย่างนี้ก็ต้องเวียนว่ายตายเกิดเป็นทุกข์ไม่รู้จักจบ ถ้าเราเป็นเทวดาหรือพรหมมีความสุขและความทุกข์ ก็ทราบโดยปัญญาว่าเทวดากับพรหมนี่มีความสุขจริง ความทุกข์ของท่านไม่มีแต่ความสุขของเทวดาและพรหมไม่ยั่งยืน เมื่อหมดบุญวาสนาบารมีก็ต้องกลับไปเกิดใหม่ ก็กลับใช้ปัญญาพิจารณาต่อไปว่าขึ้นชื่อว่าการเกิดเป็นมนุษย์ก็ดี เป็นเทวดาก็ดีเป็นพรหมก็ดีจะไม่มีสำหรับเราต่อไป เราต้องการนิพพานอย่างเดียวก็หวนกลับเข้ามาจับสังโยชน์ข้อที่หนึ่ง คือสกายทิฏฐิ พิจารณาว่าร่างกายนอกมันจะตายแล้วมันมีอะไรอีก นอกจากว่าปกติมันต้องตายก่อนตายมันก็เต็มด้วยความสกปรกโสโครก ร่างกายทั้งกายมันเป็นเราเป็นของเราหรือเปล่ามีอะไรบ้างในร่างกายเป็นของเรา ทุกอย่างก็ตามจึงอะไรก็ตามถ้าเป็นเราเป็นของเราจริงๆเราต้องบังคับมันได้ ตอนนี้ร่างกายของเราจะแก่เราไม่ต้องการแก่บังคับไม่ให้แก่ได้ไหมก็ตอบบังคับไม่ได้ เราไม่ต้องการเจ็บไข้ไม่สบายเราจะบังคับให้มันไม่ป่วยได้ไหมเราก็บังคับไม่ได้แต่มันจะป่วย ถ้ามันจะตายเราบังคับไม่ให้ตายได้ไหมก็บังคับไม่ได้ในเมื่อบังคับไม่ได้ทีนี้ก็แสดงว่าร่างกายนี้ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา เราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีเราเราคือจิตที่สิงสถิตอยู่ในร่างกาย ร่างกายที่ประกอบไปด้วยขันธ์ห้าคือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ นี้ในหนึ่งที่ร่างกายประกอบด้วยธาตุธาตุสี่ก็ธาตุน้ำน้ำธาตุดินธาตุลมธาตุไฟ มันเป็นที่อาศัยชั่วคราวของจิตเท่านั้น ร่างกายนี้พังมันก็พังจิตมันจะพังไปด้วยถ้าจิตดีก็ไปสวรรค์ไปพรหมโลกจิตชั่วไปอบายภูมิ แต่ว่าจิตตรงนี้ของเราต้องเป็นจิตที่เต็มด้วยความบริสุทธิ์ผุดผ่อง คือไม่ติดคือไม่คล้องไม่ต้องการมนุษย์โลกเทวโลกกับพรหมโลกเราต้องการนิพพานอย่างเดียว หลังจากนั้นก็ภาวนาว่านิพพานสุขขังให้จิตสบาย เพียงเท่านี้บรรดาญาโยมพุทธบริษัทหลายภายในไม่ช้ากิเลสก็จะสลายตัว ถ้าบรรดาญาโยมพุทธบริษัทหมดเวลาพอดีตอนนี้ไปขอทุกท่านตั้งใจสมาทานศีลสมาทานกรรมฐาน